ตภาพเห็นปานนี้ก็มีเหมือนกัน ครั้นคิดเช่นนี้แล้ว ผมจึงได้แสดงอาการยิ้มขึ้น พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงมีพุทธฎีกาว่า ดูก่อนเธอ ผู้เห็นภัยในวัฏสงสารทั้งหลาย สาวกของเราเป็นผู้มีจักษุหนอ สาวกของเราเป็นผู้มีญาณหนอ เพราะว่าสาวกของเรา ได้เห็นสัตว์เช่นนั้นได้ จักได้เป็นพยานของเรา เมื่อก่อนนี้ เราก็ได้เห็นสัตว์ตนนั้นเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้พยากรณ์ไว้ เพราะหากว่าเราจะพยากรณ์สัตว์นั้นไซ คนบางพวกก็จะไม่พึงเชื่อเรา ข้อที่คนทั้งหลายไม่เชื่อเรา ก็จะพึงเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์ เพื่อความทุกข์สิ้นกาลนาน จากนั้นพระองค์ก็ได้ตรัสเล่าประวัติของเปรตโครงกระดูก ที่พระเถระเห็นในเช้าวันนั้นว่า แต่ก่อนเปรตตนนั้น เคยเกิดเป็นคนฆ่าโค อยู่ในพระนครราชคฤห์ ครั้นตายไปแล้ว ด้วยอำนาจแห่งผลกรรมนั้น เขาจึงต้องไปเกิดเป็นสัตว์นรก ต้องหมกไหม้อยู่ในมหานรกเป็นเวลานาน พอพ้นจากทุกโทษในนรก ก็หลุดมาอยู่ที่อุสธนรก เมื่อกรรมเบาบางก็มาอยู่ในยมโลก พอหลุดจากการเป็นสัตว์นรกแล้ว ก็มาเกิดเป็นเปรตชิ้นเนื้อ ได้เศษบาปกรรมยังเหลืออยู่ ต้องเสวยทุกขเวทนา ดังที่ท่านโมคคัลลานะเห็นเมื่อเช้านี้แหละ ท่านพระมหาโมคคัลลานเถระ ได้ชื่อว่า เป็นอัครสาวกเบื้องซ้าย ผู้เลิศทางด้านมีฤทธิ์มาก การไปตรวจดูความเป็นอยู่ ของสัตว์นรกหรือชาวสวรรค์ จึงเป็นเรื่องปกติ และบ่อยครั้งทีเดียว ที่ท่านเห็นเปรตด้วยตาเนื้อของท่านเอง เมื่อเห็นแล้วก็จะนำมาเล่าให้พระบรมศาสดา ได้รับฟังในท่ามกลางมหาสมาคม อยู่เป็นประจำ ซึ่งก็เป็นโอกาสดีที่พระพุทธเจ้า จะได้พยากรณ์ เรื่องกฎแห่งกรรมของสรรพสัตว์ แก่พุทธบริษัทได้รับฟังกัน บางวันพระเถระ ก็เห็นเปรตรูปร่างผอมโซ เอาค้อนเหล็กลูกแดงด้วยเปลวไฟ ตีกระหน่ำลงไปบนศีรษะตัวเอง ไม่มีว่างเว้นเลย พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพยากรณ์ว่าที่ต้องมาเสวยกรรมเช่นนี้เนี่ย ก็เพราะเคยเป็นคนพาลสันดานร้าย ประกอบด้วยโทสะจริต เริ่มคิดถึงคุณของพ่อแม่ พอโกรธขึ้นมาก็ยับยั้งชั่งใจไม่ได้ จึงเอาไม้เอามือตบตีหัวบิดามารดา โดยอกุศลกรรมที่ทำบาปต่อบุพการีเช่นนี้ พอสิ้นชีวิตลง จึงมาเกิดเป็นเปรตบ้า ก้มหน้าก้มตา จะเอาค้อนเหล็กแดง ปราบประหารตีศีรษะตนเองอยู่เป็นนิจ โดยฤทธิ์แห่งอกุศลกรรมชักนำให้เป็นไป จากเรื่องราวของเปรตที่หลวงพ่อได้นำมาเล่า ติดต่อกันหลายหลายวัน ให้ลูกๆได้รับฟังกันนี้เนี่ย จะเห็นได้ว่า เมื่อมนุษย์ไปเกิดเป็นเปรต ต้องเสวยความทุกข์ทรมาน เพราะความอดอยากเป็นหลัก ไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะไปเกิดเองนะจ๊ะ อันที่จริงการที่มนุษย์จะต้องไปเกิดเป็นเปรต ก็เพราะมามีเหตุปัจจัย มีเบื้องหลังซึ่งเป็นมุมมืดของชีวิต ที่ได้ทำเอาไว้ทั้งนั้น เหตุปัจจัยหรือปฏิปทา ที่ทำสัตว์ให้ไปเกิดในอบายภูมิ โดยเฉพาะไปเป็นเปรตนี้ก็คือความตระหนี่ และประมาทในชีวิต ไปทำอกุศลกรรมบท ซึ่งเป็นความชั่ว ที่ทำทางกาย วาจาและใจ อกุศลกรรมบทสิบประการก็ได้แก่ ประพฤติผิดทางกายคือ ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม ประพฤติผิดทางวาจาก็ได้แก่ เป็นคนพูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ และบาปทางใจคือ โลภอยากได้ของของคนอื่น คิดพยาบาทปองร้ายเขา คิดเห็นผิดจากทำนองคลองธรรม เพราะฉะนั้น เมื่อเรารู้ว่า บาปธรรมเหล่านี้เนี่ย เป็นปฏิปทาที่ดำเนินไปสู่ทุคติ และเป็นทางไปสู่ความเป็นเปรตผู้หิวโหย ซึ่งพระพุทธเจ้า ได้ทรงรู้ทรงเห็น และทรงเมตตานำมาแนะนำเราเอาไว้แล้ว ก็ให้ลูกๆได้ละเว้นบาปธรรมเหล่านี้ แต่ให้ประพฤติกุศลธรรม คือ กุศลกรรมบทสิบ ซึ่งตรงกันข้ามกับอกุศลกรรม ชีวิตของเราก็จะได้ปลอดภัย การเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏของเรา ควรเป็นไปเพื่อการสร้างบุญ สร้างบารมีอย่างเดียว บาปอกุศลทั้งหลาย อย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยว แต่เก็บเกี่ยวเอาบุญไปให้ได้มากที่สุด จนกว่าจะหมดกิเลส เข้าสู่พระนิพพานกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัย สมบูรณ์แข็งแรง อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
คุณรู้ไหมทำไม มนุษย์ทุกคนซึ่งเป็นพี่น้องกันเหมือนนกที่ฟักออกจากไข่รังเดียวกัน เราได้หายใจอากาศเดียวกัน อยู่ตลอดเวลา
เราดื่มน้ำจากฟ้าเดียวกัน มองดูตะวันก็ดวงเดียวกัน และอยู่รวมกันในโลกใบนี้ตั้งแต่เกิดมา จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต